ควรวัดความดันโลหิตในท่านั่ง นั่งพิงพนักเก้าอี้เพื่อไม่ให้เกร็งหลัง เท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น วางแขนที่จะวัดความดันโลหิตไว้บนโต๊ะ ผ่อนแขนในท่าที่สบาย ไม่เกร็งแขน หากใส่เสื้อแขนยาวให้พับแขนเสื้อขึ้นไปจนถึงใต้รักแร้ จากนั้นพันผ้าพันแขน โดยให้สายยางของผ้าพันแขนชี้ลงด้านล่าง ให้ขอบล่างของผ้าพันแขนอยู่เหนือข้อพับแขนประมาณ 2-3 นิ้วมือ และจัดผ้าพันแขนที่มีสัญลักษณ์หรือลูกศรให้อยู่ด้านในของข้อพับแขน ดึงผ้าพันแขนให้แน่น แต่ยังสามารถสอดนิ้วเข้าไปได้ กดปุ่มเริ่มทำงานเพื่อวัดความดันโลหิต เมื่อสิ้นสุดการวัดจะได้ตัวเลข 3 ค่า ค่าความดันตัวบน ค่าความดันตัวล่าง และชีพจร